หนิงเมิ่งเหยา บทที่551เรื่องน่าเศร้าของเจ้าชายชราทำตัวไม่ถูกตอนนี้พวกเขาคงรู้ว่าท่านอยู่ที่นี่แล้วอย่างแน่นอนอีกทั้งสิ่งที่พวกเราทำก่อนหน้านี้ทำให้จวนผู้สำเร็จราชการตอนนี้มีการป้องกันอย่างแน่นหนาพะยะค่ะมันยากมากที่จะบุกเข้าไปที่นั่น หากฮ่องเต้ไม่มีปัญหาขัดแย้งกับโจรของผู้สำเร็จราชการมาก่อนฮ่องเต้อาจจะยังเข้าไปในจวนแห่งนั้นได้แต่ตอนนี้โจรของผู้สำเร็จราชการนั้นไม่สนใจฮ่องเต้โดยสิ้นเชิงนอกจากนี้ยังเพิกเฉยต่อคำสั่งของเขาอีกด้วย ซ่งลี่หรี่ตาลงทันใดนั้นนางก็มองชายชราก่อนจะพูดขึ้นคนคนนั้นอยู่ในจวนของผู้สำเร็จราชการด้วยหรือชายผู้นั้นหายตัวไปเป็นเวลานานแล้วจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังตามมาหาไม่เจอดูเหมือนว่าเขาอาจจะอยู่ในจวนแห่งนั้นก็เป็นได้ ชายชราผงกศีรษะอาจเป็นไปได้พะยะค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวใดๆยืนยันเลยว่าเขาอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่ ซ่งลี่หงุดหงิดที่อีกฝ่ายไม่มั่นใจเขาไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยแล้วมีเรื่องไหนที่เขารู้บ้างเล่า พระสนมไม่ต้องพูดข้ารู้ว่าต้องทำอย่างไรซ่งลี่พูดขัดในเมื่อคนอื่นๆไม่อาจลักลอบเข้าไปได้นางก็จะเป็นคนที่จะเข้าไปในนั้นเอง ซ่งลี่ต้องการเห็นว่าคนพวกนั้นจะซ่อนตัวได้อีกนานเพียงใดกัน ชายชราไม่เอ่ยคำใดต่อเขาเพียงแค่โค้งคำนับและยืนอยู่ข้างๆในจวนของผู้สำเร็จราชการชิงซวงกำลังรักษาบาดแผลให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของอูโยวออย่างตั้งอกตั้งใจนางรักษาเอ็นร้อยหวายของเขาให้เชื่อมติดกันแล้วและอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวอีกสักพักแต่ทว่าทักษะการต่อสู้นั้นไม่อาจจะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกนอกจากนี้บาดแผลตรงหัวไหล่ของเขายังรักษายากอีกด้วยเพราะหากตะขอเหล็กตรงนั้นถูกดึงออกร่างกายของเขาก็จะได้รับอันตรายอย่างง่ายดาย ชิงซวงมองตะขอเหล็กสองชิ้นนั้นก่อนจะหันมองอูโยวอความยากอยู่ตรงตะขอเหล็กที่ปักไหล่ของเขาอยู่ตอนนี้หากดึงมันออกหัวไหล่ของเขาก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงท่านตัดสินใจมาเลยก็แล้วกันว่าจะให้ทำเช่นไร อูโยวอครุ่นคิดและมองชายที่เนื้อตัวนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลบนเตียงผู้นี้จากนั้นเขาจึงสูดลมหายใจเข้าลึกช่วยชีวิตเขาขอเพียงให้เขายังมีชีวิตอยู่ก็พอส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ชิงซวงเดินไปข้างโต๊ะก่อนจะเขียนรายการบางอย่างให้กับอูโยวอหากเจ้าสามารถหาสมุนไพรเหล่านี้ได้บางทีข้าอาจจะทำให้เขาฟื้นตัวอย่างเต็มที่ได้ อูโยวอมองดูรายชื่อสมุนไพรกว่า10ชนิดโดยบางชนิดนั้นหายากยิ่งข้าจะหาวิธีโชคดีที่เขาพอมีสมุนไพรบางชนิดอยู่บ้าง ดีชิงซวงเดินกลับเข้าไปอีกครั้งพร้อมกับขอให้หนานอวี่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆหนิงเมิ่งเหยามองสีหน้าเป็นกังวลของอูโยวอวางใจเถอะหากมีชิงซวงคอยดูแลอยู่ใกล้ๆเขาจะปลอดภัย ข้าเชื่อ หากคนอื่นเป็นผู้รักษาบาดแผลที่รุนแรงขนาดนี้ อูโยวอคงจะได้รับการวินิจฉัยว่าชายผู้นี้ต้องพิการอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่ใช่น้องชายของเขายังพอมีความหวังที่จะฟื้นตัวได้ เพียงแค่นี้ก็ทำให้เขามั่นใจในฝีมือการรักษาของชิงซวงแล้ว คืนนั้นจู่ๆหนานอวี่ก็เดินมาตรงลานบ้านของหนิงเมิ่งเหยา ก่อนจะมองตรงไปด้านหน้าอย่างเคร่งขรึม ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น อูโยวอถอยหลังก่อนจะเดินออกไปและมองไปทิศทางเดียวกับหนานอวี่ จากนั้นจึงพูดขึ้นอย่างแผ่วเบา ในเมื่อเจ้ามาที่นี่แล้วก็ออกมาเถอะไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแล้ว ซ่งลี่ได้ยินเสียงของอูโยวอจึงยอมเดินออกมาจากความมืด เจ้าอยู่ที่นี่นี่เอง ซ่งลี่ขบฟันกรอดขณะพูดและมองเขาอย่างเยือกเย็น แววตาอูโยวอมีรอยยิ้มจางๆปรากฏอยู่ราวกับว่าสีหน้าทะมึงทึงของอีกฝ่ายไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาแม้แต่น้อย กลับไปกับข้า เมื่อเห็นว่าอูโยวอไม่พูดจาซ่งลี่จึงพูดขึ้นอีกครั้ง ฮ่าฮ่าตามเจ้ากลับไปเพื่อให้เจ้าเอากู่พิษใส่ในร่างกายของข้าอีกครั้งเช่นนั้นหรือ และไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่เป็นถึงสองตัวอีกด้วย อูโยวอมองอีกฝ่ายพร้อมกับพูดเสียดสีตนเอง สีหน้าของเขาดูเศร้าใจเล็กน้อย ซ่งลี่มีท่าทีแข็งกร้าวก่อนจะขมวดคิ้ว เจ้าพูดเรื่องอะไรกันข้าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเช่นนั้นหรือเจ้ากลายเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับผิดตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ชายหนุ่มมองคนตรงหน้าด้วยสายตาเย็นชาและไร้ซึ่งความอ่อนโยน ท่าทีของนางเปลี่ยนไปทันที หากข้าทำแล้วจะทำไมเจ้าคิดว่าจะหลุดพ้นจากเงื้อมมือของข้าได้เช่นนั้นหรือ เฟยชิงเฉิงเจ้าจะต้องเป็นของข้าตลอดไป ร่างกายของอูโยวอแข็งเกร็งเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะออกมา เฟยชิงเฉิงตายไปนานแล้วตอนนี้มีเพียงแค่อูโยวอเท่านั้น ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะชื่ออูโยวอหรือเฟยชิงเฉิง เจ้าต้องเป็นของข้าแต่เพียงคนเดียว ซ่งลี่พูดอย่างเกรี้ยวกราด เขาคิดว่าจะสามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของนางได้พ้นเพียงเพราะเปลี่ยนชื่อเช่นนั้นหรือ ช่างเพ้อฝันยิ่งนัก หนานอวี่มองอูโยวอก่อนจะเดาะลิ้น ช่างน่าเศร้าจริงๆที่เจ้าหลงรักผู้หญิงประเภทนี้ได้ บทที่ 552 เจ้าทำกับข้าเช่นนี้ได้อย่างไร อูโยวอยิ้มพลางพยักหน้า มันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆ เขาพึมพำขณะมองซ่งลี่ แววตาของชายผู้นี้ทำให้นางโกรธเคือง อูโยวอหากเจ้าไม่กลับไปกับข้าข้าก็จะทำให้ทุกคนในจวนผู้สำเร็จราชการแห่งนี้ต้องรู้สึกว่าการตายไปนั้นยังดีกว่าการมีชีวิตอยู่แบบทรมาน เจ้าช่างปากดีเสียจริงข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้าวางแผนที่จะทำให้คนในจวนแห่งนี้ตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นได้อย่างไรกัน หนิงเมิ่งเหยาตื่นขึ้นตอนที่ซ่งลี่มาถึงพอดีแต่มิได้เผยตัวออกมาและเมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายพูดจาจองหองเช่นนั้น หญิงสาวจึงหัวเราะเยาะและพูดขึ้นในทันที นางมีสิทธิ์อะไรจึงกล้าพูดจาหยิ่งผยองถึงเพียงนี้ในเขตจวนของหนิงเมิ่งเหยา ซ่งลี่มีท่าทีเปลี่ยนไปเมื่อเห็นอีกฝ่ายเดินออกมาจากในบ้าน หนิงเมิ่งเหยาสวมชุดสีอ่อนและผมของนางนั้นดูกระเซาะกระเซิงคนอื่นๆต่างมองว่าหญิงสาวที่มีภาพลักษณ์อันธรรมดาผู้นี้เป็นคนที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง เจ้าคือนายหญิงแห่งธงเป่าใจหรือข้าอยากพบเจ้าอยู่พอดีซ่งลี่ขบฟันแน่นขณะเอ่ยขึ้น หนิงเมิ่งเหยาเดินเข้ามายืนตรงหน้าอู่โยวอและหนานอวี่พร้อมกับยิ้มเล็กน้อยเจ้าเยินยอข้าเกินไปแต่องค์หญิงอย่างข้าแปลกใจยิ่งนักที่พระสนมแห่งเหมียวเจียงชอบแอบเข้ามาในจวนส่วนตัวของคนอื่นเช่นนี้ ที่สะใภ้ระวังหญิงสาวผู้นี้ด้วยขอรับหลังจากที่หนิงเมิ่งเหยาเดินออกมาหนานอวี่ก็ดูเป็นกังวลเพราะอีกฝ่ายนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเขาจึงกลัวว่าพี่สะใภ้ของตนจะได้รับบาดเจ็บ หญิงสาวยิ้มพร้อมพยักหน้ารับก่อนจะโบกมือและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยไม่เป็นไร รนหาที่ตายซ่งลี่หาโอกาสที่จะโจมตีอีกฝ่าย ก่อนที่ฝ่ามือเปื้อนยาพิษของซ่งลี่จะฟาดใส่หนิงเมิ่งเหยาร่างของหญิงสาวก็พร่าเบลอและหายไปจากสายตาของซ่งลี่ก่อนจะปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของนาง ดูเหมือนว่าคำสรรเสริญเกี่ยวกับเจ้าที่ข้าเคยได้ยินมานั้นจะเชื่อถือไม่ได้น้ำเสียงอันเย็นชาและชัดเจนของหนิงเมิ่งเหยาดังขึ้นจากด้านหลังของอีกฝ่าย ซ่งลี่ตกตะลึงอย่างยิ่งเมื่อเห็นว่าหญิงสาวผู้นี้หายตัวไปต่อหน้าต่อตานางคิดว่าหนิงเมิ่งเหยาเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีทักษะการต่อสู้ใดๆและคงจะถนัดเพียงเรื่องการค้าเท่านั้นแต่ใครจะคิดว่านางจะมีวรยุทธ์ในระดับที่น่าทึ่งเช่นนี้ ทันใดนั้นซ่งลี่รีบหันกลับไปมองหนิงเมิ่งเหยาที่ยังคงอยู่ในสภาพเดียวกันกับตอนที่นางเพิ่งออกมาและผมเผ้าของนางก็ยังคงยุ่งเหมือนเดิม ซ่งลี่หรี่ตาลงและจู่โจมอีกครั้งท่ามกลางสายตาของคนอื่นๆส่วนหนิงเมิ่งเหยานั้นเพียงแค่หลบหลีกไปมาราวกับว่าซ่งลี่เป็นฝ่ายไล่ต้อนหญิงสาวจนไม่อาจโจมตีกลับได้แต่ซ่งลี่รู้ดีว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายเลือกที่จะไม่ลงมือโต้กลับเอง หลังจากที่หลบเลี่ยงอยู่หลายครั้งในที่สุดหนิงเมิ่งเหยาก็หรี่ตามองอีกฝ่ายที่เอาแต่โจมตีอยู่อย่างนั้นหากนี่คือความสามารถทั้งหมดที่เจ้ามีเจ้าไม่ควรจะมาที่นี่เลย ขณะที่ซ่งลี่กำลังรู้สึกฉงนอยู่นั้นเองหญิงสาวก็ง้างฝ่ามือและฟาดใส่นางอย่างจัง ซ่งลี่หลบไม่ทันนางจึงกระอักเลือดออกมาหนิงเมิ่งเหยามองสภาพอันสะบักสะบอมของอีกฝ่ายก่อนจะยิ้มมุมปากทันใดนั้นซ่งลี่ก็เงยหน้าขึ้นมองอู่โยวอเจ้ากลายเป็นคนเช่นนี้ไปแล้วหรือ อู่โยวอตกตะลึงเขาไม่เข้าใจในคำพูดของนางหนานอวี่มองชายที่ดูงุนงงก่อนจะอธิบายนางหมายความว่าเจ้าจะมองดูพี่สะใภ้ทำร้ายนางโดยไม่ช่วยเหลืออะไรเลยเช่นนี้หรือ หนังตาของอู่โยวอกระตุกขณะมองซ่งลี่เขากำลังยิ้มเยาะตนเองจะให้ข้าช่วยเจ้าแล้วยอมให้เจ้าเอากู่พิษใส่ร่างข้าอีกครั้งเพื่อไม่ให้ไปสนิทสนมกับหญิงอื่นอีกเช่นนั้นหรือเจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าข้าต้องทุกข์ทรมานเพียงใดเจ้าไม่เคยคิดถึงจิตใจของข้าหรอกเพราะเจ้ามันเห็นแก่ตัวแล้วทำไมข้าจะต้องช่วยเจ้าด้วยเล่าเจ้ามองว่าความรู้สึกของข้าเป็นเรื่องล้อเล่นเช่นนั้นหรือ เฟยชิงเฉิงเจ้าเพราะเจ้ารู้บ้างหรือไม่ว่าข้าต้องทนกับความเจ็บปวดเพียงใดไม่ว่าข้าจะชื่นชอบในตัวผู้หญิงหรือแม้กระทั่งใกล้ชิดกับผู้ชายหรือเด็กน้อยคนใดเพียงแค่ข้ามอบความรักให้ข้าก็จะเจ็บปวดอย่างมากจนไม่อยากจะมีชีวิตต่อแต่เจ้าก็ยังทำกับข้าเช่นนั้นซ่งลี่ข้าอยากจะถามนักว่าทำไมเจ้าจึงทำเช่นนั้นกับข้าหากนางบอกชายหนุ่มตรงๆหรือขอให้เขาช่วยเขาก็อาจจะเห็นด้วยโดยไม่ลังเลเลยแต่ซ่งลี่กลับบังคับให้เขาต้องยินยอมโดยใช้วิธีที่รุนแรงเช่นนี้ ความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีให้นางมาตลอด10 ปีนั้นพังทลายลงจนหมดสิ้นแล้วตอนนี้เขาเพียงอยากรู้ว่าทำไมซ่งลี่ถึงทำกับเขาเช่นนั้น บทที่553ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยซ่งลี่มองอูโยวออย่างตกตะลึงราวกับไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะพูดจาเช่นนั้นกับตนข้า ซ่งลี่ตอนนี้ข้าเพียงอยากรู้ว่าทำไมเจ้าถึงทำกับข้าเช่นนั้นเมื่อเห็นว่าหญิงสาวตรงหน้าพูดจาตะกุกกะกักอูโยวอจึงเผยรอยยิ้มพร้อมกับสีหน้าอันเยือกเย็น ท่านพี่ชิงเฉิงข้าไม่ได้ตั้งใจเชื่อข้าเถอะเมื่อรู้ว่าพูดอะไรไปก็ไร้ประโยชน์จู่ๆนางก็มองชายหนุ่มด้วยแววตาเศร้าสร้อยพร้อมกับมีน้ำตากลอหนิงเมิ่งเหยาแทบจะล้มทั้งยืนเมื่อเห็นนางเล่นละครตบตาเช่นนี้หนิงเมิ่งเหยาขยี้ตามองอีกฝ่ายอย่างไม่อยากเชื่อว่าคนที่เพิ่งโจมตีนางอยู่เมื่อครู่จะกลายเป็นคนที่อ่อนไหวเช่นนี้ อูโยวอมองซ่งลี่อย่างเย้ยหยันแววตาคู่นั้นแสดงให้เห็นถึงความเหยียดหยามซ่งลี่คนอื่นๆอาจจะตกหลุมพรางนี้แต่ไม่ใช่ข้าเจ้าคิดว่าตนเองคือซ่งลี่คนเดียวกับเมื่อ10 ปีก่อนหรือ ข้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้วข้าพอจะเดาได้แล้วว่าจริงๆแล้วเจ้าไม่เคยจริงใจกับข้าเลยตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าเพียงหลอกใช้ข้าเท่านั้นอูโยวอลูบหน้าผากของตนสีหน้าและแววตาของเขาดูหนักแน่นอย่างยิ่ง ซ่งลี่มองชายหนุ่มเจ้ายอมละทิ้งความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันมาหลายปีเช่นนั้นหรือ ความสัมพันธ์หลายปีหรือเหอะอูโยวอยิ้มเยาะเย้ยตนเอง พวกเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเพียงเพราะความผิดพลาดเล็กน้อยของข้าเจ้าถึงกับต้องการจะลบข้าทิ้งไปเลยหรือในสายตาของซ่งลี่การที่นางใส่กู่พิษในร่างของอูโยวอนั้นเป็นเพียงความผิดพลาดเล็กน้อยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำเช่นนี้ ทันใดนั้นหนิงเมิ่งเหยาก็ปรากฏตัวต่อหน้าซ่งลี่ก่อนจะบีบคอนางและเอ่ยอย่างเหยียดหยามความผิดพลาดเล็กน้อยหรือดีเลยถ้าเช่นนั้นเราก็จะให้เจ้าได้ลิ้มลองความเจ็บปวดจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั่นหนานอวี่ รอขอรับพี่สะใภ้หนานอวี่หยิบเม็ดโอสถสีแดงออกมาและยัดมันใส่ในปากของซ่งลี่โดยที่นางพยายามขัดขืนหนิงเมิ่งเหยามองดูสีหน้าสะพรึงกลัวของอีกฝ่ายก่อนจะยิ้มและเอ่ยขึ้นอย่ากังวลเลยมันไม่มีอะไรหรอกก็แค่ยาพิษและกู่พิษตัวเล็กน่ารักตัวหนึ่งเท่านั้นมันไม่ทำให้เจ้าถึงตายหรอก พวกเจ้าเฟยชิงเฉิงจะมากเกินไปแล้วเดิมทีอูโยวอต้องการให้ทั้งสองคนปล่อยตัวซ่งลี่แต่เมื่อได้ยินคำพูดของนางเขาจึงเงียบต่อไป เมิ่งเหยาข้าจะกลับไปนอนพักก่อนเขาเมินเฉยต่อซ่งลี่ที่ดูโกรธเคืองหลังจากพูดจบเขาก็หมุนตัวแผ่นหลังของเขาเดินจากไปอย่างเด็ดเดี่ยวราวกับว่าเขาตัดขาดจากนางได้แล้ว หนิงเมิ่งเหยาถอนหายใจแผ่วเบาและคิดว่าชายผู้นี้คงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่กว่าจะออกมาอีกครั้ง ใครกันแน่ที่มากเกินไปเจ้าไม่คอสมควรได้รับความรักจากเขาด้วยซ้ำหนานอวี่จับตัวนางออกไปหากนางยังกล้าแอบเข้ามาในจวนแห่งนี้อีกก็ฆ่านางทิ้งได้เลยหนิงเมิ่งเหยาเดินกลับเข้าห้องแต่ซ่งลี่ที่อยู่เบื้องหลังนั้นกำลังเบิกตากว้าง นางสามารถเข้ามาที่นี่ในวันนี้ได้เพียงเพราะว่าหนิงเมิ่งเหยาและคนอื่นๆตั้งใจปล่อยให้นางเข้ามาเช่นนั้นหรือ หนานอวี่มองสีหน้าของซ่งลี่ก่อนจะหัวเราะเยาะแล้วเจ้าคิดว่าเข้ามาได้ง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไรล่ะนั่นเพราะว่าพี่สะใภ้ของข้าตั้งใจจะให้อู่โยวอคลายปมในใจของเขาได้สำเร็จต่างหากเล่า หลังจากพูดจบหนานอวี่ก็ลากตัวนางไปที่ประตูหลักและโยนนางลงกับพื้นโดยไม่สนใจว่านางเป็นหญิงสาวเลยแม้แต่น้อย คืนนั้นซ่งลี่รู้สึกว่าถูกกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงในใจของนางเชื่อมั่นมาตลอดว่าอู่โยวจะยอมให้อภัยนางเสมอไม่ว่านางจะทำอะไรผิดพลาดแต่ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ไม่ยกโทษให้นางเขายังพูดเป็นในว่าขอตัดความสัมพันธ์กับนางอีกด้วย นางรู้ว่านางอาจทำผิดที่ใส่กู่พิษในร่างกายของอู่โยวอแต่สาเหตุที่นางทำเช่นนั้นเพราะไม่อยากให้เขาปฏิบัติกับคนอื่นเช่นเดียวกับที่ปฏิบัติกับนางนั่นเอง หลังจากที่พวกเขาไม่พบเจอกันมากว่า10 ปีซ่งลี่ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะหมดรักนางเช่นนี้ เมื่อคิดถึงอู่โยวอร่างกายของนางโดยเฉพาะตรงหัวใจก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากราวกับว่ามีมือข้างหนึ่งเข้ามาบีบอย่างรุนแรง ใบหน้าอันซีดเซียวของนางนั้นดูไร้สีสันยิ่งกว่าเดิม ขณะนั้นเองซ่งลี่ก็ตกอยู่ในภวังค์ความคิดเป็นไปได้หรือไม่ว่าอู่โยวอต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้มาตลอดหลายปี เมื่อนางคิดถึงอู่โยวออีกครั้งความเจ็บปวดในร่างกายของนางก็รุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนซ่งลี่ไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นและเดินกลับไปนางจึงขดตัวลงอย่างทรมาน บทที่554ศัตรูที่เป็นคนฆ่าล้างตระกูล ซ่งลี่กุมหน้าอกด้วยมือทั้งสองข้างเอาไว้แน่นใบหน้าของนางชุ่มไปด้วยเหงื่อจนผมเผ้าเปียกโชกนางกัดริมฝีปากของตนแน่น อูโยวอยืนมองซ่งลี่จากระยะไกลและรู้สึกเหมือนเห็นภาพตนเอง ตอนนั้นเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากมันเจ็บปวดจนเขาไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ทำให้เขาพยายามจะฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้งสิ่งที่ซ่งลี่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความเจ็บปวดที่เขาเคยเจอมาเท่านั้น ชายหนุ่มก้มหน้าลงมองแขนข้างซ้ายของตนที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากการทำร้ายตนเองในตอนที่เขารู้สึกเจ็บปวด อาการที่ซ่งลี่เป็นอยู่ตอนนี้นับว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นอู่โยวอมองซ่งลี่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหมุนตัวจากไป เป็นอย่างไรบ้างเจ้ารู้สึกดีขึ้นหรือไม่หนิงเมิ่งเหยามองอู่โยวอและเอ่ยถามอย่างสุขุม ชายหนุ่มผงกศีรษะข้าไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้อย่างไร หญิงสาวยิ้มอย่างแผ่วเบาซ่งลี่จะไม่มีจุดจบที่สวยงามเพราะหนานอวี่จะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นหากเจ้ารับไม่ได้ก็จงออกไปจากตรงนี้เสียดีกว่าหญิงสาวต้องการบอกเขาก่อนล่วงหน้าว่าซ่งลี่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คนทั้งตระกูลของหนานอวี่ถูกสังหารหนานอวี่จึงไม่มีทางปล่อยให้ซ่งลี่ลอยนวลไปอย่างแน่นอน อูโยวอยิ้มพลางส่ายศีรษะข้ายังอยากที่จะติดตามพวกเจ้าอยู่ส่วนซ่งลี่ข้าไม่มีพันธะใดๆกับนางอีกต่อไปแล้วหนิงเมิ่งเหยายักไหล่และยิ้มอย่างสุขุมดีข้าอยากรู้ว่าหนานอวี่เป็นใครหรือหลังจากที่ราชากู่เลือกเขาคือฮ่องเต้แห่งเหมียวเจียงแต่ฮ่องเต้แห่งเหมียวเจียงคนปัจจุบันกลับสังหารตระกูลของเขาจนหมดสิ้นเหลือเพียงสองพี่น้องที่พยายามหลบหนีกันอย่างสุดชีวิตและนั่นทำให้พวกเขาอาฆาตแค้นซ่งลี่และฮ่องเต้คนปัจจุบันหนิงเมิ่งเหยาเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำอูโยวอมองหญิงสาวอย่างตกตะลึงท่าทีของนางดูไม่เหมือนคนที่กำลังพูดเท็จจึงเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวว่าสิ่งที่นางพูดเป็นความจริง ในตอนนั้นซ่งลี่ก่อเรื่องราวเลวร้ายไว้มากมายอูโยวอยิ้มอย่างขมขื่นดูเหมือนว่านางปิดบังข้าหลายเรื่องทีเดียว เจ้ายังรู้สึกว่านางเป็นคนสำคัญอยู่อีกหรือนั่นสิไม่ว่านางจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับข้าอีกแล้วอูโยวอหัวเราะเบาๆน้ำเสียงนั้นฟังดูสบายใจขึ้นเล็กน้อยหนิงเมิ่งเหยาบิดขี้เกียจก่อนเอ่ยขึ้นกลับไปพักผ่อนเถอะข้าเองก็จะกลับไปนอนต่อเช่นกัน หลังจากเห็นว่าหญิงสาวจากไปอูโยวอจึงเดินกลับเข้าห้องพักของตนแต่ตลอดทั้งคืนนั้นชายหนุ่มนอนไม่หลับเลยเขาเพียงนั่งอยู่บนเตียงและมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเหม่อลอยและเมื่อขอบฟ้าเริ่มมีแสงสว่างเขาจึงลุกขึ้นขยับตัวเพื่อคลายกล้ามเนื้อเท่านั้น อูโยวอเดินมาเยี่ยมลูกน้องของตนหลังจากนั้นหนิงเมิ่งเหยาก็ช่วยเขาปลอมตัวเพื่อออกไปข้างนอกจวน หนานอวี่นางกลับไปที่วังหลวงกลางดึกเมื่อวานข้ารับใช้ของซ่งลี่เห็นว่านางยังไม่กลับจึงออกตามมาหาจนในที่สุดพวกเขาก็พบและพานางกลับไป หนานอวี่ส่ายหน้าไม่เป็นไรหรอกขอรับตอนนี้กู่พิษในร่างกายของซ่งลี่นั้นได้พรากชีวิตครึ่งหนึ่งของนางไปแล้วนอกจากนี้พิษนั่นยังทำให้นางทรมานจนไม่อยากจะชีวิตอยู่ต่อไปอีกด้วยหนิงเมิ่งเหยาสำลักก่อนจะไม่คัดค้านทำตามที่เจ้าเห็นสมควรเถอะ หนานอวี่รับคำและยืนอยู่ข้างหญิงสาวโดยมิได้พูดจาอะไร หญิงสาวผู้นั้นร่วมมือกับคนอื่นทำให้ตระกูลของเขาต้องพังพินาศแล้วเขาจะปล่อยให้นางตายอย่างสงบได้อย่างไรกันก่อนที่ซ่งลี่จะตายเขาอยากให้นางรู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวังเหมือนกับที่ทำกับตระกูลของเขาเอาไว้เมื่อเวลานั้นมาถึงหญิงผู้นั้นจะต้องตายแบบเดียวกับตระกูลของเขานั่นเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ไฟแห่งความเกลียดชังในใจของเขาดับมอดลงได้ หนานอวี่เจ้าสามารถแก้แค้นได้แต่อย่าให้ความเกลียดชังมันบังตาจนมืดบอดจะทำอะไรก็นึกถึงชิงซวงเข้าไว้หนิงเมิ่งเหยาเห็นหนานอวี่เป็นแบบนี้แล้วก็ไม่สบายใจนักนางจึงเอ่ยเตือนเขาอย่างจริงจัง ร่างกายของหนานอวี่แข็งเกร็งจากนั้นเขาจึงผงกศีรษะพี่สะใภ้ข้าเข้าใจแล้วอย่ากังวลเลยขอรับหนิงเมิ่งเหยาไม่พูดอะไรต่อจากนั้นจึงมองเฉียวโม่ซางที่อยู่ข้างๆเจ้าลิงน้อยเจ้าคิดว่าท่านพ่อใกล้จะกลับมาแล้วหรือไม่ข้าคิดถึงท่านพ่อของเจ้ายิ่งนักแล้วเจ้าคิดถึงท่านพ่อบ้างหรือไม่ เฉียวโม่ซางกลับพริบตากลมโตคู่นั้นและมองผู้เป็นแม่ด้วยนัยตาสีเข้มราวกับกำลังจะสื่อว่าเขาก็คิดถึงท่านพ่อเช่นกันหนิงเมิ่งเหยาเดินไปตรงเปลและอุ้มเขาขึ้นมาเจ้าลิงน้อยข้าอยากจะเจอท่านพ่อของเจ้ายิ่งนักบอกข้าทีว่าข้าควรทำเช่นไร ชิงซวงและคนอื่นๆฟังหนิงเมิ่งเหยาพูดพึมพำกับลูกน้อยที่ยังแบเบาะพวกเขาไม่อาจช่วยอะไรได้ต่างก็รู้สึกปวดใจอย่างยิ่ง